สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้น้องดาวทองอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ พายุเข้านะคะ วันนี้ก็วันที่3ด้วยเนาะค่ะ ตอนเช้านะคะ ฝนตกเดี๋ยวเราเดินทางกลับตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นวันที่3นะคะ น้องอารมณ์ดีมากๆเลย ดูเล่นนะคะ เล่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวอีกสักพักสายๆเดี๋ยวจะพาเข้าร่มนะคะ เข้าโรงช้างนะคะพี่ยอดพี่ยอดก็ไม่ยอมนะคะ เอาพี่ยอดโอ้ยโชว์สเต็ปนะคะ โชว์สเต็ปเอ้ยพี่ยอดเห็นน้องเล่น พี่ยอดก็อยากเล่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวพาเข้าร่มนะคะ กลัวจะหนาวนะคะ เพราะว่าฝนน่าจะตกทั้งวันอยู่แล้วนะคะวันนี้ อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดี ไม่ยอมกันเลยนะคะ นี่ ดู ยิ่งดูยิ่งเหมือนน้องออมทองทุกวันทุกวันนะคะ ทั้งหน้าตาทั้งนิสัยนะคะ คล้ายๆน้องออมทองเลยนะคะ ดู
แต่เป็นรอบเรื่องหนัง
<chuckles>
บอกนั่งเลย
คงจะสนุกนะคะ ได้เล่นน้ำฝนนะคะ เริ่มจะอ้วนแล้วนะคะ ดูพุงเบ้อเร่อเลยนะคะ พี่ยอดขัดงาเหรอคะ อ๋อ ดูท่ายากนะคะ ท่ายากนะคะ
อยากกินยา
โอ้
ตัวเอง
บิ๊กเตเวลาบิ๊กเองกับบนกู
เอาไว้เอาไว้
คือตัวเอง
นี่ นี่ อารมณ์ดี อารมณ์ดี พี่ยอดโตเป็นหนุ่มแล้วก็จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคะ อยู่กับพี่ยอดนี่น้องดาวทองเป็นช้างเล็กเลยนะคะ มีเสียงด้วยนะคะ มีเสียงด้วย พี่ยอดก็ไม่ยอมนะคะ พี่ยอด ถ้าฝนตกช้างจะอารมณ์ดีนะคะ แทบทุกเชือกเลยนะคะ ยิ่งอยู่ตากฝนนะคะ ได้เล่นน้ำฝนนี่อารมณ์ดีมากนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ต้องถ่ายอยู่ไกลๆนะคะ อยู่ไกลๆเดี๋ยวเขาไม่เล่นนะคะ โอ้โห มีท่ายากด้วย โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ถ้า
โอ้ ท่ายากท่ายาก โอ้ โยคะเหรอคะ โยคะเหรอคะ
รวมที่นั่น
เฮ้ย ดาวทองเอ้ย ดู ดู นี่อารมณ์ดี เฮ้ยอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดี
แล้วก็จะไหนก็ถูก
พี่ยอดรักยืนเป็นหุ่นเลยนะพี่ยอดรัก ดูน้องเล่นเหรอ ฮะ พี่ยอดรักก็เล่นบ้างสิคะ เล่นได้นะ โตเป็นหนุ่มก็เล่นได้นะ ไม่เป็นไรนะ นี่มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย อืม อืม
เออ
เลย เต็งเลยนะเธอจะผง
เออ
คันทางคนใดคนละที่มันขึ้นมาพูดเด้อ
อืม
มันบันหาก็คนตัวอันมันขึ้นไปบันหาเดี๋ยวมันจะคนมาขับไปได้เลย เป็นหาล้อ คือว่าพงมาสักก็มือเลยสัก
พี่ยอดนี่สูงเต็มจอเลยนะพี่ยอด
มาก็มือสัก
ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มาก
เนี่ยจะเป็นสักอย่างมันจะมาปลาทางสักอะไรตัวนี้สักเลย
ถ้าเจอเรื่องต้องทำจะไปทำไหนครับ ถามจริงเนาะ700
เดี๋ยวเจอกันทำแค่มองถึงหนู
อืม
เออ
แค่มองแค่กันทำแค่มองกัน
ทำเลย
ทำไมไม่เป็นไปแบบ
สมดี
นะ น่าแต่ถือไอ้ก็มึงการดูแต่แบบบุญเลยอย่างเป็นไปด้วยเป็นปักวาจ้า
อืมคือท่ายากนะคะท่ายากนะคะ
พวก
<laughs>
ยักบอกว่าอนอยักสัตว์เลยแต่คือไปยักอนอจั่วจู่
เนาะ มา กว่าจะที่ดู
ตอนตัวจู่รวมตัวมาอัน
ว่า
เดิมนะเหรอ
เออ
มันจะรุ่นเกียร์ในตัวมาจาก
การเห็นด้วยกันมออะไร เด้อ
โอ้โหมีตดด้วยนะคะตดด้วย <laughs> นี่พี่ยอดพี่ยอดหิวเหรอคะร้องขอกินแล้วนะคะพี่ยอด
เออ ต้องจะรอคนให้แอบมา เราตัวจะปาหักเหรอ ต้องจะรอคนให้เด้อให้ตัวตาม
อื ม
เต้ที แต่เวลามันสับเก่าเนี่ยเราจะไปให้โตเนาะ แต่ตัวแต่เวลาสับอีแห่ไอ้กูอีดีก็ไม่เลยอีอ้อนก็ไม่เลยให้ก็ไม่เลยนี่น้องเดี๋ยวตัวไอ้ จะไปตามแบบตีห้าเลย เอาแต่ไปให้ตัดเออแท้หนึ่ง
อืม ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็ประมาณเอวรถแห่สุกลางเออมันแบบนี้
ก็ แม่ควาน
อ๋อ
นำความน่ารักนะคะมาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมความน่ารักความสดใสของเขานะคะ
ประมาณเอวรถแห่ยังเอ้ยไป นี่กี่บดิ้งไปสุกลางมัน
ฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
สุกลางมันแห่ รถแห่อีกเถื่อ
เออ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด
รถอะไรนี่
เออ
แชร์คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออรถบ้าพัน เลื่อนยังไง เนาะ